เนื้อหาในโปเกเด็กกล่าวถึงฮูป้าไว้ว่าฮูป้าเป็นโปเกมอนประเภทพลังจิตและก็ผี โดยที่ฮูป้านะครับจะมีลักษณะคล้ายกับอิมเป็นปีศาจในเทพนิยายตามความเชื่อของชาวยุโรปสามารถสร้างห่วงเพื่อเคลื่อนย้ายและนำสิ่งต่างๆ ไปอยู่ในสถานที่ห่างไกลและลึกลับได้ ว่ากันว่าฮูป้านะครับเป็นโปเกมอนที่ชอบก่อปัญหา และสร้างความปั่นป่วนโดยการเคลื่อนย้ายสิ่งต่างๆ ที่มันหลงใหลหรือชื่นชอบเข้าไปในมิติของมันนะครับทั้งนี้ฮูป้านะครับจะมีอยู่2ร่างก็คือร่างที่ถูกผนึกกับร่างที่ไม่ได้ถูกผนึกนั่นเอง โดยร่างที่แท้จริงของน้องมีพลังอันยิ่งใหญ่มหาศาลมีตำนานเล่ากันว่ามันต้องการขุมทรัพย์จึงเอาปราสาทที่ซ่อนขุมทรัพย์ไว้หายไปทั้งหลังเลย และน้องยังมีความสามารถในการแย่งชิงทุกสิ่งทุกอย่างด้วยห่วงแหวนทั้ง6ห่วงของน้องนะครับแล้วรู้หรือไม่ฮูป้าชอบแกล้งคนอื่นโดยการเล่นทีเผลอน้องจะเต้นรำร่าเริงนะครับให้ตรงข้ามคึกคักแล้วก็ตายใจ แล้วน้องจะใช้จังหวะนั้นในการช็อตไฟฟ้านะครับประเด็นคือนี่เล่นแล้วเหรอเอาไฟฟ้ามาเล่นเนี่ยเล่นแล้วเหรอเนื้อหาในโปเกเด็กกล่าวถึงบาเลียสไว้ว่าบาเลียสนะคะวิวัฒนาการร่างมาจากมาเนเน่ซึ่งทั้งคู่นะคะเป็นโปเกมอนพลังจิตกับ fairy เหมือนกันนิยามสำหรับมาเนเน่นะฮะง่ายๆเลยก็คือโอตาคุของบาริโครุนั่นเองนะฮะว่าน้องอ่ะชอบเลียนแบบท่าทางใดๆอย่างเอาเป็นเอาตายเลย และอย่างน้องชอบแสดงให้คนอื่นเห็นด้วยนะครับผมแล้วก็มองดูการตอบสนองว่าเอ้ยคิดเห็นยังไงกับท่าแสดงของน้องพอวิวัฒนาการมาเป็นบาเลียสนะครับน้องก็ยังคงแสดงอยู่นั่นเอง โดยชอบแสดงท่าทางกิริยาต่างๆ เหมือนเป็นละครใบ้และมีรูปร่างหน้าตาที่คล้ายกับตัวตลกนะครับและน้องนะครับยังสร้างกำแพงโปร่งใส โดยใช้พลังแห่งความมีชีวิตชีวา ซึ่งปล่อยออกมาจากปลายนิ้วของน้องด้วยนั่นเองทำให้น้องมีความสามารถในการป้องกันการโจมตีหลากหลายรูปแบบ แล้วรู้หรือไม่ครับนักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่คิดกันว่าฝ่ามืออันใหญ่นั้นพัฒนาเพื่อมาใช้ในภาษาใบ้นั่นเอง เนื้อหาในโปเกเด็กกล่าวถึงซาเซียนไว้ว่าซาเซียนนะครับเป็นโปเกมอนประเภท fairy และโลหะเป็นชนิดโปเกมอนนักรบนั่นเองน้องนะครับเป็นซาเซียนราชาแห่งดาบซึ่งมีอีกร่างหนึ่งเหมือนกันนะครับเป็นซาเซียนผู้กล้าศึกตำนานซึ่งเอาจริงซาเซียนร่างนี้นะครับเป็นร่างที่เท่มากๆน้องจะคาบดาบไว้ด้วยประเด็น ซึ่งดาบที่ว่านี้นะครับก็เป็นอาวุธในอดีตนะครับผมที่แม้แต่โปเกมอนกิกาแม็กนะครับก็สามารถฟันทิ้งได้ในดาบเดียว และน้องยังฟันทุกอย่างให้ขาดได้จนได้ถูกขนานนามว่าดาบของราชาแห่งทูตซึ่งเป็นที่เคารพยำเกรงทั้งมิตรแล้วก็ศัตรูเลยสมแล้วที่เป็นโปเกมอนนักรบนั่นเองแล้วคุณผู้ชมรู้หรือไม่สิ่งเดียวที่ซาเซียนตัดขาดไม่ได้ นั่นก็คือ ตัดใจไม่ลง และคงไม่ยอมเนื้อหาในโปเกเด็กกล่าวถึงโฮโอไว้ว่าขนของโฮโอนั้นเรืองแสงเกิดขึ้นรอบตัวของมันทำให้ผู้พบเห็นหลงใหลในแสงนั้น และไม่สามารถละสายตาออกจากมันได้เลย คนเหล่านี้มีคนกล่าวไว้ว่าจะมอบความสุขให้กับผู้ถือครอง และยังว่ากันว่าโฮโอนะครับมันอาศัยอยู่ปลายสายรุ้งด้วย ทั้งนี้นะฮะโฮโอเป็นหนึ่งในโปเกมอนที่อยู่หอคอยกระดิ่งในเขตโจโตนเองการที่เราเห็นว่าน้องสามารถสร้างแสงสีรุ้งได้นั้นเป็นเพราะว่าปีกของน้องนั้นเป็นแท่งปีกซึ่งว่ากันว่าใครก็ตามที่เห็นโฮโอนะฮะถือว่าเป็นบุคคลพิเศษเพราะว่าแทบจะไม่มีใครเห็นน้องมา100 กว่าปีแล้ว นับตั้งแต่ตำนานหอคอยที่ถูกเผาไหม้นั่นเองนะ
ซึ่งในเนื้อหาตำนานของโฮโอนะฮะก็บอกได้ว่าหลังจากที่หอคอยถูกเผาไหม้โฮโอได้ชุบชีวิตโปเกมอนทั้ง 3 ตัวออกมานั่นก็คือเอนเต้ไลโคแล้วก็ซุยคุนนั่นเอง และโฮโอก็ไม่เคยกลับมาที่หอคอยนี้อีกเลยคือประมาณว่าแบบเอ้ยเราเลิกกันแล้วอ่ะสาวจะให้เรากลับมาคืนนี้กันก็แบบบัดไดปะถ้าเปรียบความรักเหมือนแก้ว มันก็คือแก้วที่แตกแล้ว แล้วคุณคิดว่า เราจะกินน้ำจากแก้วที่แตกนั้นได้หรือเปล่าล่ะคะ
เนื้อหาในโปเกเด็กกล่าวถึงโอนิชิซึคุโมะไว้ว่าน้องนะครับเป็นโปเกมอนประเภทน้ำแมลงมีจุดอ่อนเป็นประเภทไฟฟ้าบินแล้วก็หินเป็นชนิดโปเกมอนฟองอากาศนั่นเองอันนี้ขออนุญาตแทรกนิดนึงนะคะคือตอนแรกที่ฉันเห็นนะฉันก็มองว่ามันเป็นโปเกมอนแมงมุมประมาณนี้นะก็คิดว่าไอเนี่ยน่าจะเป็นส่วนหัวและไอเนี่ยน่าจะเป็นส่วนลำตัวพอเล่นไปเล่นมาเอ้ามันกลับกันนี่หว่าไอนี่หัวไอนี่ลำตัว oh my god น้องวิวัฒนาการร่างมาจากชิซึคุโมะนะครับผมซึ่งเป็นน้ำแมลงเหมือนกันนะครับตอนที่อยู่ร่างนี้นะฮะว่ากันว่าฟองน้ำของน้องนะครับสร้างขึ้นจากใยที่มีความเหนียวมันเลยแทบจะไม่แตกเลยแล้วน้องนะฮะจะพยุงฟองน้ำนี้ด้วย3ขาของน้องที่มีพอวิวัฒนาการร่างนะครับน้องก็จะมีนิสัยดูแลเอาใจใส่เดินไปมาพางปกป้องฟองน้ำที่มีอาหารแล้วก็ชิซึคุโมะด้วย feel แบบเด็กน้อยกับผู้ปกครองเวอร์และน้องยังสามารถยิงฟองน้ำเหนียวหนืดออกมาได้เมื่อศัตรูที่ถูกขังอยู่ในฟองน้ำหมดสติก็จะกัดให้ขาดกระจายด้วยขากรรไกรอันใหญ่ช่วงหลังๆนี้ดูน่ากลัวนะคะเอาจริงๆเนื้อหาในโปเกเด็กกล่าวถึงคาจิริกาเมไว้ว่าน้องเป็นโปเกมอนประเภทน้ำหินมีจุดอ่อนเป็นหญ้าไฟฟ้าต่อสู้แล้วก็ดินน้องเป็นโปเกมอนจอมกัดนะครับมีคุณลักษณะก็คือกรามที่แข็งแกร่งแล้วก็กระดองที่เกาะหนามากๆน้องจะมีปากขนาดใหญ่คล้ายใบเลื่อยนะฮะไว้กัดก้อนหินแตกในทีเดียวพร้อมกับมีนิสัยที่ก้าวร้าวรุนแรงมากคือเอาจริงๆไม่จำเป็นต้องอ่านโปเกเด็กก็ดูเบ้าหน้าก็พอรู้อยู่ว่า <laughs> น่าจะดุอยู่พอสมควรและน้องยังมีพฤติกรรมนะที่ชอบแอบซ่อนตัวอยู่ตามชายฝั่งคอยยืดคอยาวออกมาเพื่อที่จะขย้ำเหยื่อตอนที่เหยื่อออกมาดื่มน้ำนะครับ feel แบบกัดคออะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยโปเกมอนอะไรอ่ะกัดคอคนอื่นอ้าวแกติดเรทนะไม่ได้ไอ้บ้าเอ้ย เนื้อหาในโปเกเด็กกล่าวถึงเคลเบตไว้ว่าเคลเบตนะฮะเป็นโปเกมอนประเภทน้ำแข็งมีจุดอ่อนเป็นไฟต่อสู้หินแล้วก็โลหะน้องวิวัฒนาการร่างมาจากคาจิคอนนะครับผมแล้วบอกเลยว่าคาจิคอนนะฮะเป็นโปเกมอนที่น่ารักมากน้องจะอาศัยบริเวณเทือกเขาที่เย็นมากๆนะครับผมพร้อมกับขี่หลังเคลเบตตอนเวลาย้ายถิ่นฐานด้วยนั่นเองและน้องยังสามารถป้องกันตัวเองโดยใช้น้ำแข็งที่เย็นเยือกนะฮะติดลบ100องศาเซลเซียสปกคลุมทั่วร่างกายนะครับผมพอวิวัฒนาการเป็นเคลเบตแล้วนะฮะน้องจะเป็นโปเกมอนที่ตัวใหญ่มากสูง2เมตรหนัก505กิโลกรัมนะครับผมเป็นโปเกมอนที่รักสันโดษนะฮะแล้วก็มีร่างกายเป็นน้ำแข็งนะครับผมเวลาน้องไปไหนมาไหนนะครับถ้ามีคาจิคอนอยู่บนหลังนะฮะแล้วบังเอิญเจอฝูงฮอนจิลานะครับน้องจะปล่อยให้แซงไปก่อนเลยเพื่อที่จะได้ไม่ทะเลาะกันเฮ้ยนี่มันพ่อหนุ่มไมโครเวฟรักน้องสุดๆเลย oh my god แม้ร่างกายพี่จะเป็นน้ำแข็งแต่หัวใจพี่นั้นเป็นไมโครเวฟนะครับน้องนะครับเป็นโปเกมอนที่ตัวใหญ่มากใหญ่ถึงขนาดที่ถ้าเห็นน้องลอยอยู่ในทะเลนะฮะนึกว่าเป็นแผ่นน้ำแข็งที่แตกแยกออกมาเลย
เนื้อหาในโปเกเด็กกล่าวถึงเดคานุจังไว้ว่าน้องนะครับเป็นธาตุ fairy โลหะนะครับมีร่างวิวัฒนาการทั้งหมด3ร่าง
เริ่มกันที่คานุจังนะครับผมน้องมักจะเก็บเศษเหล็กนะครับมาทำค้อนและทำจนกว่าที่จะได้ผลลัพธ์ที่พึงพอใจซึ่งน้องก็จะใช้ไอ้ค้อนนั่นแหละครับในการป้องกันตัวเองแต่น้อง feel เด็กอ่ะแบบรักษาของไม่ได้ชอบโดนอีโปเกมอนตัวอื่นแย่งไปอะไรอย่างเงี้ยพอวิวัฒนาการเป็นนาคานุจังนะครับผมน้องเริ่มยาวขึ้นนะเอาจริงว่าสั้นผมเริ่มสวยสวยเกมเวอร์ความสามารถในการทำเหล็กของน้องนะครับก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นอาวุธของน้องนะครับก็จะยิ่งแรงขึ้น มากๆด้วยนะครับผมน้องอาศัยภายในภูเขาเศษโลหะแล้วมักจะตีกันเองภายในพวกพ้องเพื่อเป็นการทดสอบค้อนของตัวเองและสุดท้ายเดคานุจังอันนี้คือขั้นสุดในทุกๆด้านไม่ว่าจะสติปัญญาการสร้างค้อนการเหวี่ยงค้อนอันนี้คือที่สุดแล้วคือน้องสามารถเหวี่ยงค้อนหนัก100 กิโลอ่ะเพื่อตีหินตบอีโปเกมอนนกได้คุณผู้ชมเวอร์มาก เนื้อหาในโปเกเด็กกล่าวถึงลุนปัปป้าไว้ว่าน้องนะครับเป็นโปเกมอนน้ำหญ้ามีจุดอ่อนเป็นพิษบินแล้วก็แมลงนั่นเองความรู้สึกหลังอ่านโปเกเด็กของน้องนะครับคืออาจรู้สึกว่าน้องอ่ะเป็นโปเกมอนที่รักความสะอาดมากแล้วก็รู้สึกว่าเป็นโปเกมอนที่ย้อนแย้งภายในตัวนิดนึงน้องจะมีร่างวิวัฒนาการทั้งหมด3ร่างนะครับเริ่มกันที่ร่างแรกฮาสึโบนั่นเองน้องจะมีใบไม้ติดบนหัวนะฮะไอใบไม้เนี้ยทำหน้าที่ในการกันเปื้อนและน้องนะครับมักจะรวมตัวกันในบึงที่มีคุณภาพดีน้ำใสสะอาดนะครับผมร่างถัดมานะครับฮาสึเบโลมีตำนานของเมืองคิตาคามิกล่าวกันว่าถ้าเด็กคนไหนซุกซนเกิดใหม่จะกลายเป็นโปเกมอนตัวนี้นะฮะ และโปเกมอนตัวนี้นะครับยังชอบอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำที่มีอาหารอุดมสมบูรณ์นั่นเองและสุดท้ายลุนปัปป้าทั่วร่างของน้องนะจะมีระบบที่สร้างพลังงานออกมาเมื่อได้รับคลื่นเสียงและจังหวะที่ครื้นเครงและน้องยังสามารถ buff ตัวเองในการเต้นได้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะฮะร่างเนี้ยรู้สึกว่าย้อนแย้งมากสังเกตร่างหนึ่งกับร่างสองคุณผู้ชม introvert มากร่างสามนี่คือ extrovert ที่แท้จริงค่ะในโปเกเด็กกล่าวถึงเคนทารอสไว้ว่าเคนทารอสนะครับเป็นโปเกมอนประเภทปกติมีจุดอ่อนเป็นต่อสู้เป็นชนิดโปเกมอนวัวคลั่งนั่นเองเคนทารอสนะครับไม่ได้มีร่างวิวัฒนาการนะฮะแต่มีร่างอื่นอีก3ร่างนะเป็นร่างเพลาเดียซึ่งเท่มากๆคุณผู้ชมแต่ละร่างนี่คือมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสุดๆไม่ว่าจะหางเขาหรือว่าแผงคอที่แตกต่างกันนะฮะเคนทารอสนะฮะมักจะอยู่เป็นฝูงแล้วก็สู้กันเองโดยใช้เขาขวิดกันนะครับผมเคนทารอสที่แข็งแกร่งที่สุดและปกป้องฝูงจะมีความภูมิใจในตัวเองกับเขาของตนที่มีรอยแผลจากการต่อสู้นะคะทั้งนี้น้องจะใช้หางเพื่อตีตัวเองเพื่อสร้างแรงกระตุ้นในการพุ่งเข้าไปโจมตีนะครับเอาจริง feel ประมาณว่าแบบเอ้ยเคี่ยนฉันสิเคี่ยนฉันแล้วฉันจะมีแรงกระตุ้นในการทำบางสิ่งบางอย่างแล้วหางมันอยู่ตรงนั้นอะคิดว่ามันจะเคี่ยนตรงไหนล่ะ อุ้ยไม่ได้เราจะมาเวนี้ไม่ได้นะคะทุกคน